วันที่ 4 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายนิทัศน์ ปัญโญ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ นายนราพัฒน์ แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และนางดาเรศ กิติโยภาส ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ในการมอบนโยบายการขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่และเครือข่ายให้เป็นผู้ประกอบการเกษตร โครงการพัฒนาเกษตรปราดเปรื่อง Smart Farmer กิจกรรมอบรมเพิ่มศักยภาพ Young Smart Farmer ร่วมกับนายนวนิต พลเคน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตร โดยมีผู้อำนวยการสำนักวิจัยและส่งเสริมการเกษตรเขต 6 กล่าวรายงานการสรุปผลการดำเนินงานพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer และการเชื่อมโยงเครือข่ายระดับเขต